รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
คุยยกบ้าน มูยกสยาม
ทำไมถึงชื่อว่าหลวงพ่อโตสมปรารถนาคะ
หลวงพ่อโตที่ชื่อสมปรารถนานี่มาสมัยสงครามครั้งที่สองอเมริกามันก็ระเบิดมาทิ้งต้องการจะทิ้งที่สะพานพุทธฉะนั้นระเบิดที่ลงมาเนี่ยมันเหมือนกับถูกปัด
เรามาถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดราชคฤห์ใช้คำว่าที่นี่ที่เดียวในโลกหลวงพ่อนอนหงายอายุกว่า 400 ปี
พระองค์นี้เป็นการแก้เคล็ดว่าคว่ำให้หงาย ร้ายให้กลายเป็นดีโรคภัยไข้เจ็บเป็นตรงไหน
ก็แตะตรงนั้นเลย
ก็แต่ตรงนั้น
ค่ะ
ฝันว่าหลวงพ่อนอนหงายเนี่ยไปช่วยดึงขาให้มาดึงปึ๊ดสะดุ้งตื่นขึ้นมาไอ้ก็ลุกขึ้นเดินอ้าวเฮ้ยเดินได้แล้วนี่หว่าปกติเลย
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยนะคะในคุยยกบ้านมูยกสยาม
สวัสดีครับ มูยกสยามพบกับชนัทพล
ชนรัศมีค่ะ
และแน่นอนวันนี้เรายังอยู่กันที่วัดเดิมจากสัปดาห์ที่แล
ใช่แล้ววัดราชคฤห์วรวิหารนะคะ
้ว
สัปดาห์ที่แล้วนะเราก็พาไปดูนะไฮไลท์เด็ดๆแต่คือวันนี้ไฮไลท์เยอะอะ
เยอะคราวที่แล้วขอโชคขอลาภขอตามทวงหนี้ รอบนี้ที่สัญญากันไว้คือใครที่อยากจะพลิกชีวิตจากร้ายให้กลายเป็นดีต้องดู
เพราะที่นี่มีพระพุทธรูปซึ่งตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ครับ
แล้วเป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกลับร้ายกลายเป็นดีคือกลับดวงเมืองเลยอะ
หูใหญ่ขนาดเรื่องกลับดวงเมืองนะ
ขนาดนั้นว่าคือสร้างมาเนี่ยเพื่อเชื่อว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนให้ดวงเมืองอะร้ายกลายเป็นดีอะแจ็ค
แต่ยังไม่ได้หมดเพียงแค่นั้นนะพี่ทิพย์ผมเคยได้ยินมาว่าที่เนี่ยมีหลวงพ่อองค์ใหญ่มากๆที่ว่ากันว่าศักดิ์สิทธิ์และเห็นว่าพี่ทิพย์นี่รู้จริงว่าถ้าจะมูยังไงให้ปังต้องถามพี่ทิพย์
ยังมีอีกเหรอ พี่อะนะก็รู้กับพี่
เฮ้ยไม่กระเพี้ยแล้ว
แต่ว่า
นี่ชนรัศมีนะกันดูกระเพี้ยไม่ได้
จริงๆแต่ผู้ที่รู้จริงๆก็คือท่านเจ้าอาวาสที่นี่ซึ่งสัปดาห์นี้ท่านยังเมตตาที่จะเล่าให้เราฟังดังนั้นไม่ให้เสียเวลาพาคุณผู้ชมอ่ะไปเจอท่านเลยดีกว่าเพราะว่าจุดขออ่ะมันเยอะจุกๆเรื่องมูไว้ใจทิปปี้
อ๋อ ได้ครับ ไปเลย
ช่วง เปิดตำนานมู
วิหารใหญ่เป็นที่ประดิษฐานพระประธานองค์ใหญ่ที่เก่าแก่ประมาณ1,000 กว่าปี แต่เดิมมาเป็นอุโบสถหลังเล็ก หลังคามุงด้วยสังกะสี พระยาพิชัยดาบหักได้มาบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถขึ้น โดยรื้อของเก่าออกแล้วสร้างอุโบสถขึ้นใหม่ค่ะ มีลักษณะรูปแบบทรงเรือสำเภาสันนิษฐานว่านำรูปแบบมาจากกรุงศรีอยุธยา สร้างพระปรางเหลี่ยมย่อไม้20 4 ปราง โดยอยู่ด้านหน้าและด้านหลังทั้ง 4 ทิศ และได้นำเอาพระพุทธรูปองค์ใหญ่มาประดิษฐานไว้ภายใน ชาวมอญนับถือกันว่าเป็นพระที่ให้ความสำเร็จ เพราะได้ไปขอพรจากหลวงพ่อแล้ว เกิดได้รับความสำเร็จตามปรารถนาเลยล่ะค่ะ จึงทำให้เกิดความศรัทธาเลื่อมใสกันมาก ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 3 ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดใหม่อีกครั้ง สร้างพระอุโบสถหลังใหม่ขึ้นมา ส่วนหลังเก่านี้ใช้เป็นวิหาร เรียกว่าพระวิหารใหญ่พิชัยดาบหักนั่นเองค่ะ
กราบนมัสการนะคะ ท่านพระเทพวิสุทธิโสพล ท่านเจ้าอาวาสวัดราชคฤห์วรวิหารค่ะ
เจริญพร
โอ้ยสัปดาห์นี้เข้ามาแล้วหนูมีความรู้สึกว่าหนูขนลุกอะค่ะท่านเจ้าคุณ คือ วิหารแห่งนี้รู้สึกถึงความเก่าความขลัง ขอทราบถึงที่มาเลยได้ไหมเจ้าคะ
วิหารนี้สร้างขึ้น สมัยที่พระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์ แล้วก็ให้พระยาพิชัยดาบหักทหารเอกของท่าน ได้มาบูรณะวัดนี้
แล้วท่านเคยมาที่นี่ด้วยไหมเจ้าคะ
คือสมัยนั้นน่ะท่านจะเป็นผู้มาคอยดูแล วัดนี้อยู่ตลอด
ครับ
แล้วก็ท่านก็ปรารภนำเอาพระต่างๆที่ท่านไปรบมาท่านก็เอามาด้วย พระองค์ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เอามา องค์ใหญ่เนี่ยที่เรียกหลวงพ่อโตสมปรารถนาเนี่ยท่านก็เอามาสมัยนั้นต้องมาทางเรือก็เอาใส่แพมา ลอยน้ำมาทีนี้ลอยน้ำมาเนี่ย องค์พระหนัก
ค่ะ
แพก็จมเหลือแต่องค์พระแค่นี้
เหลือแต่พระเศียรลอยมาด้วยกันทั้งตัวแต่ว่าโผล่มาแค่นี้
โผล่แค่นี้ชาวบ้านเขาเห็นเฮ้ยพระลอยน้ำได้เว้ย พระลอยน้ำได้เขาก็ยกมือไหว้ขอพร
ทำไมถึงชื่อว่าหลวงพ่อโตสมปรารถนาคะ
หลวงพ่อโตที่ชื่อสมปรารถนานี่มาสมัย สงครามครั้งที่สองระหว่างญี่ปุ่นกับ อเมริการบกันใช่ไหมอเมริกามันก็ระเบิดมาทิ้งต้องการจะทิ้งที่สะพานพุทธฉะนั้นระเบิดที่ลงมาเนี่ยมันเหมือนกับถูกปัด ไม่ลงสะพานพุทธ
ค่ะ
ทั้งนี้ก็ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยนะ เขาก็กลัวลูกเลยก็มาขอพรหลวงพ่อก็มาอยู่กันเต็มโบสถ์เนี่ย
ค่ะ
คนไหนขอพรไปขออะไรก็ได้สมปรารถนาก็เลยตั้งชื่อว่าหลวงพ่อโตสมปรารถนา
ค่ะ แล้วหนูยังเคยได้ยินมาค่ะท่านเจ้าคุณค่ะว่าเวลามานั่งกราบพระที่ วิหารแห่งนี้ให้สวดบทพาหุงมหากา
เจริญพรเพราะบทนี้เป็นบทชนะมาร เนี่ยก็ให้สวดพระหุงมหากา ถ้าคนไหนสวดได้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งดี
ค่ะค่ะดังนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากจะขออะไรก็ชื่อท่านบอกอยู่แล้วว่าหลวงพ่อโตสมปรารถนา
ครับ อ่า
นะคะ
แล้วพี่ทิพย์ถามจริง
ค่ะ
เล่าประสบการณ์ตัวเองสักนิดนึงสิ
คือทิพย์ว่าเคยมาที่นี่แล้วทิพย์ก็รู้สึกว่าแล้วทิพย์ก็มาสวดบทพาหุงมหากาสำหรับทิพย์เนี่ยทิพย์รู้สึกว่าตรงนี้มัน
อืม
อันนี้เป็นความรู้สึกความเชื่อส่วนตัว
อ่าอ่าอ่า
เหมือนกับ ยังมีพลังงานบางอย่างอะ ที่ยังอยู่อะยังรับรู้ได้อะถึงความขลังความศักดิ์สิทธิ์
อืม อืม
คุณผู้ชมต้องมาเอง
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอ
คุณผู้ชมต้องมาเอง ดังนั้นไหนๆวันนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาที่นี่อีกครั้งก็เดี๋ยวเรา
อ
สวดมนต์
อ่า
ใครที่กำลังเจอปัญหามีคนคิดร้ายคิดไม่ดีหรือมีอุปสรรคพาหุงมหากาเนี่ยจะเป็นบทที่ทำให้เราก้าวข้ามผ่านอุปสรรคชนะทุกอย่างได้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
อย่าเจริญพร
อืม
ทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท
บทพาหุงมหากาหรือที่เรียกกันว่าพุทธชัยมงคลคาถาซึ่งมีความหมายว่าคาถาว่าด้วยชัยชนะ8ประการอันเป็นมงคลของพระพุทธเจ้านั่นเองค่ะใครที่เข้ามาสักการะขอพรองค์หลวงพ่อโตสมปรารถนากันแล้วสามารถมานั่งสมาธิสวดมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาได้เช่นกันค่ะ
เรามาถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดราชคฤห์ใช้คำว่าที่นี่ที่เดียวในโลกหลวงพ่อนอนหงายอายุกว่า400 ปี
พระองค์นี้เป็นการแก้เคล็ดว่าคว่ำให้หงาย ร้ายให้กลายเป็นดีโรคภัยไข้เจ็บเป็นตรงไหน
ก็แตะตรงนั้นเลย
ก็แต่ตรงนั้น
ค่ะ
ช่วงมูเด็ดเคล็ดไม่ลับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคม น้องใหม่จากไทยทิพย์สับปะรดภูแลอบแห้งสูตรพริกอายูสุโดยเชฟมิชลิน
นี่คุณผู้ชมค่ะเรามาถึงอีกหนึ่งจุดไฮไลท์ของวัดราชคฤห์แล้วที่นี่ไม่ใช่เป็นแค่ที่พิเศษในกรุงเทพหรือประเทศไทยใช้คำว่าที่นี่ที่เดียวในโลกหลวงพ่อนอนหงายอายุกว่า 400 ปีท่านเจ้าคุณขาได้กรุณาเล่าให้ฟังถึงที่มาได้ไหมคะ
เจริญพร หลวงพ่อนอนหงายนี้ ที่เป็นองค์ ปางนอนหงายไม่มีโลง แล้วก็ไม่ได้นอนตะแคงไม่นอนข้างขวาก็ไม่ได้นอนหงายเพราะมีประวัติเป็นมาว่า มีสมัยหนึ่งที่เจ้าเมือง ธนบุรีเนี่ยไป เฝ้าเจ้าเมืองที่กรุงศรีอยุธยาทีนี้ก็ไปเล่าเรื่องให้ฟังว่า เมืองธนบุรีเนี่ยคนล้มตายกันโรคหาลง เกิดข้าวยากหมากแพงจะทำยังไง ท่านก็ให้ไปหา โหรหลวง
ค่ะ
โหรหลวงก็ทำนายทายทักว่า นี่เกิดธนบุรีนี่มันเกิดอาเพศ เพราะว่าเสาหลักเมืองที่ฝังไว้เนี่ย จึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวน้ำใจของชาวบ้านถูกน้ำท่วม
อ๋อ
อ๋อ ของฝั่งเสาหลักเมืองของฝั่งเมืองธนบุรี
อ๋อ
เจริญพร
น้ำท่วมเสียหาย
ค่ะ
ก็
จึงเกิดอาเพศ
เกิดอาเพศขึ้นมาเขาก็เลยบอกอ้าวต้องแก้เคล็ดกันหน่อย
อืม
<coughs> ให้ถอนเสาหลักเมืองขึ้นมาแล้วก็หาสถานที่ ที่มีเจ้าที่ที่ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอาวันเดือนปีเวลาเลิกฝังใหม่
อืม
อธิษฐานฝังใหม่ แล้วให้สร้างพระขึ้นมาองค์หนึ่งพระองค์นี้เป็นการแก้เคล็ดว่าคว่ำให้หงาย ร้ายให้กลายเป็นดี
อ๋อ
เมื่อเหตุการณ์ร้ายมันเกิดขึ้นก็จะต้องให้มันเป็นดี
หงาย
ค่ะ
ก็เลยให้สร้างพระปางนอนหงายขึ้น
อืม
ก็คือปางนี้แหละ
โอ้แล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งค่ะคุณผู้ชมคือผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยถ้าจะมาสักการะนะคะพระพุทธนอนหงายหรือหลวงพ่อสุขสบาย ไม่เหมือนกันด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อ
เจริญพรเท่าที่ สังเกตแล้วก็มีโยม
ค่ะ
เขามากราบมาไหว้นะ เขาบอกว่าเอ๊ะหลวงพ่อ ขอพรไปแล้วไม่เห็นหลวงพ่อให้
อืม
โชคลาภก็ไม่ให้
ค่ะ
อะไรก็ไม่ให้ทำยังไงดี
ค่ะ
<laughs>
มาโวยพระ
ตัดพ้อตัดพ้อ
ตัดพอตัดพอ
อืม
ก็ปรากฏว่ากลับไปเข้าฝันเฮ้ยเองเป็นหญิง เองขออะไรเองต้องเอามือแตะ ฝ่าพระบาทแล้วก็อธิษฐานขอ จะได้ตามปรารถนาส่วนชายก็ต้องแตะฝ่าพระบาทขวา
อ๋อ
แล้วจะได้ตามความปรารถนา
อ๋อ
แล้วก็พวกที่โรคภัยไข้เจ็บ
ค่ะเนี่ยแหละ
เป็นตรงไหน
ก็แตะตรงนั้นเลยค่ะ
ก็แตะตรงนั้น นะมีโยมคนหนึ่งเป็นหัวเข่า <laughs> วันนั้นมาเล่าให้อาตมาฟังเดินแค่มานี่ต้องรถเข็น
ค่ะ โอ้
เดินไม่ได้เขาบอกว่าไปขอพรหลวงพ่อนอนหงาย
ค่ะ
ไปขอพร
ค่ะ
วันนั้นก็เลยฝันว่าหลวงพ่อนอนหงายเนี่ย ไปช่วยดึงขาให้มาดึงปึ๊ดสะดุ้งตื่นขึ้นมาไอ้ก็ลุกขึ้นเดินอ้าวเฮ้ยเดินได้แล้วนี่หว่าปกติเลย้
โอ
ก็เลยศรัทธาก็เลยมากราบมาไหว้
ค่ะ
นะ
โอ้ค่ะแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีสามารถที่จะห่ม เป็นห่มผ้าให้
เจ้าเจริญพรนะ
ท่านได้ใช่ไหมคะ
การห่มผ้านี้มีความหมายคือ
อืม
คุ้มครองป้องกัน ไม่ให้เกิดอันตราย
ค่ะ
ก็มีหลายท่านนะที่มาขออธิษฐานขอ
อืม
ปรากฏว่ารถคว่ำ <laughs> รถพังหมดแต่เจ้าตัวไม่เป็นไร
โอ้
โอ้คุ้มครอง
อานิสงส์ของการห่มผ้าเพราะว่าจริงๆการห่มผ้าเนี่ยเราจะไม่ค่อยหาได้บ่อยนักนะคะคือก็จะมีแค่บางวัดบางที่เท่านั้นที่เราจะได้เจอว่าเราจะสามารถห่มได้และนี่เป็นห่มเป็นปางนอนหงายซึ่งไม่มี
ครับ ครับ หนึ่งเดียวในโลกโอ้
โอ
เจริญพรนะมีที่เดียว
ค่ะ
ที่เดียว
อันนี้มันนอนหงายจริงๆโยมดูนี่
เออนี่
คือปกตินี่ถ้าเป็นปางอื่นปางยืนนะ มือ พระหัตถ์เนี่ยจะวางไว้ตรงนี้
ค่ะ
อย่างที่เคยเห็นนะจะวางไว้ตรงนี้แต่อันนี้วางแนบข้าง
เออ ค่ะ
ท่านเจ้าคุณครับดูจากตอนที่ถ้ามาขอพรต้องมาแตะ
ที่พระบาทของท่าน
ที่พระบาทของท่าน
ก็คือของแจ็คด้าน
ตั้งแต่ให้ถูกกงจักรนะมันจะมีกงจักรอยู่ตรงนี้
ผู้ชายด้านขวา
อันนี้ฝั่งนี้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะฮะ
เนี่ย ฝั่งนั้นผู้ชาย
ตรงนี้ผู้ชาย
อ๋อผู้ชาย
ฝั่งนี้ผู้หญิง
แสดงว่าผู้ชายมาขอเยอะนะฮะ
เออ
ตรงทองนี่สึกไปเยอะเลยนะฮะโอ้ผู้ชายมากันเยอะเลย
<laughs>
นะ ถ้าจะขอยศถาบรรดาศักดิ์ก็ต้องมาแตะที่ไหล่
อ๋อ
อ๋อ บังบาบังบา
เออเออเออ
ยศถาบรรดาศักด
อ่า
ิ์
แต่พวกที่ทำธุรกิจก็มาแตะตรงหัวใจ
ตรงหัวใจเออ
รูป คล้ายๆว่า ดึงดูดหัวใจทุกๆคนเนี่ยนะเข้ามาอยู่กับตัว
อืม ค่ะ
เป็นลักษณะแบบนั้น
ฮะ
ฟีลลิ่งเหมือนเดินขึ้นคุ้นๆไหมเหมือนที่สระบุรี
นั่นน่ะสิ
สนับสนุนโดยทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibility King Power SCB Digital Bank with Human Touch เข้าถึงใจเข้าถึงคุณ เราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยแบ่งเบาเวลาเกิดภัย เชื่อแป้ง เชื่อเมืองไทยประกันภัย ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
อีกหนึ่งจุดที่ท้าทายว่าเราแก่หรือยังไม่แก่ เพราะว่า ถ้าข้อเข่าเสื่อมขึ้นไม่ได้นะเนี่ย
feeling เหมือนเดินขึ้นคุ้นๆไหมเหมือนที่สระบุรี
นั่นน่ะสิ
ตรงนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเหมือนเป็นภูเขาขึ้นมานะครับเขาเรียกว่าเขามอ
เขามอจริงๆเราคุ้นนะเราก็เคยไปหลายที่มาคำว่ามอเนี่ยจริงๆมาจากคำว่าทมอเป็นภาษาเขมรที่แปลว่า ก้อนหิน
งั้นเหมาะเลยเดี๋ยวทหารเอกจะเล่าให้ฟังตรงนี้
ว่ายังไง
มันเกี่ยวกับเรื่องของทหารเหมือนกันครับเพราะว่าเขามอเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้คอยดูข้าศึกศัตรูเดินผ่านนี้ยิงธนูลงไปใส่พวกข้าศึกศัตรู
แล้วสร้างมาจากหินเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับใช้หินก่อขึ้นมาแต่ตอนหลังที่บนเนี้ยที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็คือเหมือนการจำลองจากพระพุทธบาทที่สระบุรี ตรงนี้จะมีสองอย่างเลยนะมีพระพุทธฉายและพระพุทธบาท
พระพุทธฉายคืออะไรคะพี่แจ๊ค
ก็เป็นพระพุทธรูปที่เขาเรียกว่าฉายสวยงามอยู่บนหิน แล้วก็มีพระพุทธบาทให้สักการะตรงนี้ด้วย
รู้สึกศรัทธาเลื่อมใสในตัวแจ็คอย่างมากเลยอ่ะ
เหมาะกับการเป็นทหารเอกของพี่ทิพย์จริง
ดังนั้นเดี๋ยวพาคุณผู้ชมขึ้นไปสักการะนะคะรอยพระพุทธบาทเหมือนที่สระบุรีเลยแต่ไม่ต้องไปถึงสระบุรีใช่ไหม
ๆครับ ครับ ใช่ครับ มีที่นี่ครับ
รอยพระพุทธบาทจำลองนี้เป็นของเก่าแก่ที่มีอายุกว่า 200 ปี เชื่อว่าผู้สร้างก็คือเจ้าพระยาพระคลังหนในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่ 1 จากหลักฐานที่มีตัวอักษรจารึกไว้ที่ฐานพระพุทธบาทจำลองนี้นั่นเองค่ะ ช่วงมู All Day มู All Day จุดที่ 4 พระวิหารใหญ่พิชัยดาบหัก กราบสักการะหลวงพ่อโตสมปรารถนา จุดนี้เชื่อว่าใครที่มีปัญหา มีอุปสรรคชีวิตติดขัด มีคนปองร้าย เข้ามาขอพรกับหลวงพ่อโตสมปรารถนา เรียกได้ว่าสมปรารถนาสมชื่อเลยล่ะค่ะ และเคล็ดลับเมื่อมากราบขอพรหลวงพ่อโตสมปรารถนา ให้สวดบทพาหุงมหากาในวิหารแห่งนี้ด้วยจะดีมากๆเลยนะคะและหากได้สวดเป็นประจำทุกวันจะทำให้มีชัยชนะจากศัตรูขจัดอุปสรรคต่างๆให้มีความราบรื่นมีความเจริญรุ่งเรืองและประสบความสำเร็จ ไปต่อกันที่จุดมูจุดที่ 5 สักการะหลวงพ่อนอนหงาย พระพุทธรูปปางถวายพระเพลิง มีความเชื่อว่าสร้างขึ้นมาเพื่อกลับร้ายให้กลายเป็นดี ส่วนวิธีการสักการะนั้นมีเคล็ดลับว่าถ้าผู้หญิงมาขอพรให้แตะที่ธรรมจักรกลางฝ่าพระบาทข้างซ้าย ส่วนถ้าผู้ชายมาขอพรให้แตะที่ธรรมจักรกลางฝ่าพระบาทข้างขวาของหลวงพ่อสุขสบาย เมื่อมาขอพรแล้วเชื่อว่าใครอยากมียศถาบรรดาศักดิ์ก็ให้นำมือไปแตะที่ตรงหัวไหล่ หรือถ้าใครมาขอพรเรื่องของธุรกิจการค้า ก็ให้นำมือไปแตะไว้ที่หัวใจจะได้ใจคนทั่วไปค่ะ และถ้าใครเจ็บไข้ได้ป่วยให้นำมือไปแตะตามจุดที่เจ็บที่ปวด นั้นเชื่อว่าจะบรรเทาหายลงได้นะคะ และยังสามารถห่มผ้าจีวรให้หลวงพ่อนอนหงาย เพราะเชื่อว่าจะได้คุ้มครองป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายแคล้วคลาดได้อีกด้วยค่ะ และจุดมูจุดที่ 6 เขาหมอมีทางขึ้นสองฝั่งด้วยกัน ฝั่งหนึ่งเป็นบันไดที่มียักษ์ อีกฝั่งหนึ่งเป็นบันไดพญานาคค่ะ เพื่อขึ้นไปกราบสักการะพระพุทธบาทจำลอง และพระพุทธฉายที่มณฑปจตุรมุขด้านบน เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ และเชื่อว่าจะไม่ได้ไปเกิดในอบายภูมิ และนอกจากนี้ก็สามารถขึ้นไปรับลมชมวิวได้ด้วยเช่นกันนะคะ
เป็นไงบ้างแจ็ค2 สัปดาห์มาที่วัดราชคฤห์ได้อะไรไปบ้าง
คือต้องบอกเลยว่าครบนะขอพรขอโชคขอลาภขอตามหนี้ <laughs> แล้วก็ขอให้พลิกร้ายกลายเป็นดีแล้วมาปิดท้ายด้วยขอเรื่องโรคภัยไข้เจ็บพี่ทิพย์ครับวัดราชคฤห์ตรงนี้เป็นวัดเก่าแก่และอยู่ในย่านชุมชนไม่ได้ใหญ่มากนะพี่แต่มูแน่นแน่น
จริง คือเป็นวัดที่เก่าแก่จริงที่แจ็คบอกแล้วคือมาที่เนี่ยอย่างที่แจ็คบอกนะคะคือได้หลายเรื่องมากขอโชคลาภขอเงินขอทองแล้วยังได้อีกนะถ้ามาแถวนี้นะคะกุ้ยช่ายอาม่าข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงขนมไทยอะไรใกล้มากเลยตลาดพลูได้เพียบเลยแล้วเอาใครมีเวลาก็ลองแวะเข้ามาได้นะคะถ้าเกิดใครจำไม่ได้ว่าตรงจุดไหนต้องขอยังไงเพราะจะมีเคล็ดลับอยู่ว่าถ้าผู้หญิงขอแบบนี้ผู้ชายขอแบบนี้ก็เข้าไปดูย้อนหลังได้ใน
ใช่ ตลาดภู โอ้ ย
YouTube นะคะของคุยยกบ้านมูยกสยามนะ Rainbow Media ได้ด้วย
ครับผม
แน่นอนว่านำความโชคดีนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาให้คุณผู้ชมก็ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนใจดีนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณ King Power เข้าใจนักเดินทาง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน
สัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหนคะพี่แจ๊คขา
ไม่รู้แต่ว่าผมจะขึ้นมาขี่ไปในฐานะทหารเอกของพี่ทิพย์แน่นอน
เดี๋ยวสัปดาห์หน้าคุยยกบ้านมูยกสยามจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนนะคะนะแล้วเราจะยังเจอชนัทพลหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องรอลุ้นเปิดดูนะคะ
เดี๋ยวชุดรอบนี้นี่ตกทมเลยเนี่ย
บ่ายโมงวันอาทิตย์นะคะทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันนะคะกับรายการคุยยกบ้าน
คุยยกบ้านมูยกสยาม
มูยกสยา มสัปดาห์นี้โชคดีนะคะ
เฮงเฮงปังปังกันทุกคนคร
รวยรวยสมหัวังค่ะ
บ
เคล็ดลับมูอันไหนจดไม่ทัน สามารถตามรายการมูไปด้วยกันอีกครั้ง ได้ที่ทาง YouTube Rainbow Media Channel หรือติดตามรายละเอียดต่างๆของทุกรายการ แล้วอย่าลืมกด subscribe Rainbow Media Channel ด้วยนะคะ
ตึงมากไป ชีวิตก็คงไม่รอด ถ้าหย่อนมากไป ก็จะไม่ได้อะไรเลยเสียเวลาเปล่า ฉะนั้นต้องเดินทางสายกลาง
อาจารย์เชียงสวัสดีค่ะที่เรามาที่บิ๊กซีราชดำริเพราะตอนนี้มีจุดมูแห่งใหม่
สวัสดีครับ
หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นองค์พระศิวะที่ใหญ่ขนาดนี้ในประเทศไทย
ท่านจะไปสักการะพระศิวะที่ไหนก็ได้ แต่จะมาสักการะในจุดที่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจของกรุงเทพมหานครบนยอดตึกบิ๊กซีหนึ่งเดียวในประเทศไทย
ค่ะ
กรุณาวตารังสังสารสารังโอชเคนดารารัง
Amarin Tiwi.